ยี่สิบสี่กับยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มั่นใจครับจาวาดมั่นใจในสภาพร่างกายครับดูครับ อืม
โอ้โหมีซ้ายปลายขวามียัดเยียดทุกรูปแบบเลยครับจาวานบิ๊กเดลลี่ เตะตัดขาล้มลงไป เล็ก ขยับมาใกล้ๆเลยครับจาวานโอ้โหทิ้งหมัดขวา
โดนไม่โดนยังเสียววูบวาบวูบวาบเลยครับ
ให้ดีครับเลือดจะมาตอนไหนตอนนี้เดินใส่เต็มที่เลยครับจาวานบิ๊กเดลลี่ ชายเล็กก็ไม่หนีเยอะเลยครับปักหลักแรกแล้วครับแข้งซ้ายมา
ถอยมากเลยก็คู่ต่อสู้ก็ได้ใจครับ
ต่อเปิดเกมเดินเลยครับชายเล็ก เข้ามาโอ้โหแข้งซ้าย ลำตัวสลับใบหน้าเอายังไงครับ ยังไงครับโอ้โหมานะครับบริเวณ
ว้า ว
บริเวณตีนผมแล้วครับ
แม่ก็ทำดีมาตลอดนะครับ โอ้งานจะเข้าหรือเปล่า
โอ้โห อาจารย์กิจาเห็นนี่เรียกพี่หมอคณิตขึ้นมาเลยครับ ไม่สนใจเลยครับเบี่ยงซ้ายปลายขวา
อย่างว่าครับอย่างว่านะครับแม่ เปิดเกมทำได้พอโดนบ้างครับแม่อ้าวชักชักจั่วลมครับดึงศอกกลับ
โอ้โห แม่ต้องดึงสติดึงสมาธิกลับมานะครับจาวาบิ๊กเดลลี่ ตอนนี้ชายเล็กเห็นแล้วแหละครับจะไปซ้ำตรงไหนจะไปเติมตรงไหน
แม่ยันไว้ยันไว้ครับมาอ้าวโดนหัก
ตอนนี้คนที่ร้องเพลงขอคืนไม่ใช่บอยสเกลแล้วครับเลือดคืนเลยครับ
อ้าวได้ไม่ได้ครับหรือจะเพิ่มใส่กัน
เข้าไปโอ้โหต่อยหน้าอกครับเอามีอาการครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ยังไงครับยังไงครับโอ้โหิ
อ้าวไปดิไปส ปัดโทโดนลำตัวครับ จุกเลยครับ
สองชุดครับ โอ้แล้วจะปล่อยเลยครับอย่างนี้เจอซ้ายอัดเข้าไปอีกแล้วครับ บริเวณชายโครงครับโดนไปอีกหนึ่งนับครับ
อ่าดูสภาพแล้ว ไม่น่ารอดแล้วครับยกหน้าโอ้เวลาเหลือเฟือเลยครับเวลาเหลือเฟือเลย
โอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสามนับเลยครับ
โอ้ไปดูภาพช้ากันเลย
อ่าครับดูว่าโดนจุดสำคัญสำคัญตรงไหนเข้าไปนะครับ อือหือนี่นะครับจิ้มซ้ายนี่โอ้ยออกอาการเลยครับ หลังจากนั้นก็มาเลยครับตัดซ้ายฮุกขวาตัดขวาฮุกซ้ายครับ
นี่นะครับเจอซ้ายครับต้องถอยเลยครับ จาวาดเห็นเลยนะครับอาการของชายเล็ก ตามเข้าไปชาร์จไปซ้ำต่อ